สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้มาทำแปลงไม่รู้แปลงอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะทำแปลงอะไรอยู่คะ
ทำแปลงผักครับ
ปลูกผักเหรอคะตรงนี้
นี้รอบแรกจะปลูกผักก่อน
โอ้
ที่ว่าผมเป็นแปลงสลัด
ปลูกปลูกผักเอาไว้กินเองเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ปลูกผักก่อน
นี่มีเดินระบบน้ำด้วย
เรียบร้อย
โอ้ไหลเปล่าเนี่ย
ไหลสิระบบน้ำ
ใช่หรือเปล่า
ระบบน้ำเรียบร้อยเลยตอนนี้ เสียบปลั๊กอย่างเดียว
ดินนี่หมักเอาไว้นานหรือยังคะ
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนใส่ปุ๋ยคอกเนาะใส่ปุ๋ยคอกหมักดินแล้วก็รดน้ำเอาไว้ทุกวันเปลืองน้ำมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรน้ำฟรี
<laughs> ยายนางม่วนบอ
สนุก ทำสวนสนุกจังเลย
ทำสวนสนุกจังเลยพนาวะ <laughs> โอ้จนนี่มันจะหกโมงเย็นแล้ว ยามไหนสิเลิกงานเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เห็นตัวมันจังเฮ็ดง่าย
ฮะ
ทำว่ามันเห็ดง่ายมันบ่ฮอด
ตอนตอนแดดร้อนนอนเว้น
โอ้
บัดนี้
โอ้ว่าแต่นะว่าแต่ทำงานหมดมือ
บัดนี้แดด แดดหมดแล้วเขาจังเขามาเฮ็ดแดดแดดหมดแล้วเราค่อยออกมาตอนแดดร้อนๆเราก็นอน
โอ
สบายลม้เย็นๆ
แดดร้อนนอนเถียงนาติ
ใช่
โอ้
แดดหมดตัวจะออกมา
ว่าแต่ทำงานทั้งวันตัวนี่
บ่เหลียว
โอ้คือบอ
แดดร้อนๆไผสิเฮ็ดแล้วเนาะ
วันนี้ได้ปิ้งปลาไหม
บ่
ไม่ได้หาปลาติ
บ่มีคนมาจัดซอย
<laughs> ไอ้หลอนางมาจับซอยติ
ใช่
นั่นก็ยังเพิ่งมาไอ้จะไปจับอีกนะ
ไม่จับแล้วพี่วางลากผักตบขึ้นใส่ <laughs> เกือบหมด
ผมเข้า
เหลืออยู่อันเดียว
ผม ควร
เอา
เหลืออยู่อันเดียวเหลืออยู่อันเดียวที่ยังไม่ได้ลาก
พามาดู เอ่อสระน้อยมันเป็นคลองน้อยเนาะที่เราทำเอาไว้สำหรับเลี้ยงเอ่อแหนแดงแหนแดงนี่เราเพิ่งเอามาปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่งเอาแหนแดงมาปล่อยอาทิตย์ที่แล้ว
เออที่จะปลูกดอกไม้
เริ่ม เริ่มที่จะติด
อันนี้เอาดอกไม้มาปลูกได้เลยแหละ
ก็ฝั่งขวานี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้มาปลูก
ไม่ต้องพรวนหรอกเพราะว่ามันดินมันแฉะพอพ่นน้ำนิดเดียวดินแฉะแล้วก็ขุดขุด
ขุด จ้ะ ขุด ขุดขุดหลุมแล้วเอา
สองแถว ขุดหลุมสองแถว
ที่เพาะไว้นะคะ ก็จะมี
แล้วก็ปลูกบานชื่นเลย
มีบานชื่นนะคะ แล้วก็มีเอ่อ
บานเย็น
บานไอดาวเรืองนะคะ แล้วก็
ดาวกระจาย
ดาวกระจายนะคะ ดาวกระจายที่บ้านเรานี่เป็นดาวกระจายสีรุ้งนะคะ ก็คือเป็นดาวกระจายที่สลับสีได้ในหนึ่งต้นนะคะ ปลูกปลูกต้นเดียวนี่มีหลายสี ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเมล็ดดอกดาวกระจายสีสวยนะคะ บ้านเราดาวกระจายสีไม่เหมือนใครเนาะก็ทักกันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะมาปลูกตรงนี้เลยนะคะ เดินเป็นแถวแถวดาวกระจายแถวหนึ่งดาวเรืองแถวหนึ่งแล้วก็บานชื่นแถวหนึ่งส่วนริมคลองตรงนี้นะคะ ที่เห็นอยู่เป็นสันอยู่ตรงนี้เราเดินเอ่อ ดอกบัวดินเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ดอกบัวดินเอาไว้แล้ว แล้วก็แปลงที่พรวนอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาผักมาลง ตรงนู้นมันเพิ่งปลูกเมื่อเดือนที่แล้วเองค่ะกำลังงามเลยเห็นไหมเอ่ย น่านมันที่เพิ่งปลูกนะคะ พามาดู เราปั๊มน้ำนะคะ แบบนี้ทุกวันนะคะ มาใส่ ปั๊มน้ำที่มาจากตรงนี้นี่เป็นน้ำที่มาจากในคลองที่เราขุดเอาไว้ริมที่ค่ะ คลองน้อยนะคะ เป็นน้ำที่ เอ่อ ไหลมาแล้วก็เก็บอยู่ในนู่นตรงไกลๆนั่นนะคะ เป็นพื้นที่รับน้ำในช่วงช่วงที่ฝนตกนะคะ ก็จะมีน้ำมากแล้วก็มีปลามากนะคะ เราก็ขุดคลองเอาไว้สำหรับเก็บสะสมน้ำเสร็จแล้วเราก็มาปั๊มใส่ตรงนี้เพื่อว่า ในอนาคตไปนะคะ เดี๋ยวเราปลูกปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอยู่ในนี้นะคะ เราก็จะทำร่องน้ำให้น้ำไหลไป ใส่ต้นไม้ที่เราปลูกเนาะอันนี้ก็เป็นเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ ปีนี้ปีแรกแล้วก็คลองน้อยตรงนี้ก็เพิ่งจะ เพิ่งจะได้ขุดได้แค่ไม่กี่เดือนนะคะ ก็ทดลองดูค่ะ ก็ลองผิดลองถูกกัน ส่วนที่เห็นอยู่เลยไปตรงนู้นนะคะ เป็นแปลงดอกไม้แล้วก็ถัดจากแปลงดอกไม้เป็นสระเป็นสระน้ำที่เราขุดเอาไว้สำหรับเนี่ยแหละค่ะ เตรียม ปลูกดอกไม้ในสวนของเรานะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เห็น นะคะ ดอกไม้สวนดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเรากันไปบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็จะหกโมงเย็นแล้วเนาะก็ จะพาไปดูได้นิดนึงก็คือว่า มันเริ่มเหี่ยวไปแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆดอกไม้เริ่มเหี่ยวกันไปละ ก็จะประมาณนี้เนาะ แปลงซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็เป็นแปลงดอกคุณนายตื่นสายที่เพิ่งปลูกใหม่นะคะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วสองสัปดาห์ก็เริ่มเนี่ยค่ะ เริ่มเห็นเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนาะอืม ก็ ถ้าเป็นแปลงนี้เนี่ยสองเดือนเต็มๆแล้วค่ะ ดอก ดอกออกบานสะพรั่งเลยนะคะ แต่นี่มันเย็นแล้วไงดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉากันไปแล้วนะคะ ห่อกันไปละ ก็สวยๆทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่า เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ดอกไม้ดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเรานะคะ จะไปชมดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆนะคะ ก็ติดตามกันไปได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยเนาะ ไม้หัวดอกสวยนะคะ พิมพ์ไปใน Facebook เนาะเดี๋ยวก็เจอเรานะคะ ก็นี่ มีให้เห็นอยู่ ถ้าสีที่เอ่อสีที่สีอ่อนๆนี่ก็เห็นอยู่จนเย็นก็ยังสวยอยู่นะคะ ส่วนสีที่เข้มๆนี่รู้สึกว่าจะหุบไวเหลือเกิน มีอันนี้นี่สวยมากเลยเป็นคุณนายตื่นสายนะคะ ใหม่ล่าสุด ของที่บ้านเลยนะคะ ก็คือคุณนายตื่นสายที่เป็นชนิด ดอกซ้อนเนาะเป็นคุณนายตื่นสายชนิดดอกซ้อน สีชมพูออกแดงนะคะ ตอนสายๆที่บ้านมา